สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูป๊อปเช่นเคยนะคะ ในคลิป สอง ภาคต่อนะคะ เรายังเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องดินหินทรายเช่นเคยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตามครูป๊อปมาดูนะคะ เด็กๆ ว่าครูป๊อปจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ในคลิปนี้ตามมาดูกันเลยค่ะ เด็กๆ เครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทรายนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องใช้นะคะ หรือสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านหรือว่าที่อยู่นอกบ้านของเรานะคะ ที่ทำจากดินหินแล้วก็ทรายนะคะ เด็กๆ อ่า มาดูอย่างแรกกันเลยค่ะ สิ่งของเครื่องใช้นะคะ ที่ทำจากดิน เช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า หม้อใช่ไหมคะ เห็นหม้อไหมคะเนี่ยค่ะ หม้อดินเผานะคะ เด็กๆ กระถางต้นไม้นะคะ แจกันนะคะ จานนะคะ พวกนี้ทำมาจาก เอ่อ ดินนะคะ พวกดินทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ หินค่ะ เด็กๆ เครื่องใช้ที่ทำจากหิน มีอะไรบ้าง เช่นอะไรคะ อันนี้รูปอะไรคะ อ่า กำไลข้อมือหรือสร้อยนะคะ เคยเห็นไหมคะลูกที่เป็น เอ่อ สีสวยๆค่ะ ที่เราห้อยตามคอหรือเรามาใส่ข้อมือนะคะ กำไลข้อมือที่เป็นหินนะคะ และก็อันนี้อะไรคะเด็กๆ โต๊ะม้าหินใช่ไหมคะ โต๊ะม้าหินอ่อนนะคะ ที่โรงเรียนเราก็มีใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปอะไรคะเด็กๆ ใครรู้จักบ้างยกมือขึ้น อะไรคะ อ่า ครกหินนะคะ เด็กๆ ครกหิน ที่บ้านใครมีบ้างนะ ครกหินนะคะ เด็กๆลองไปดูในครัวนะคะว่าที่บ้านเด็กๆมีครกหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องใช้ที่ทำจากทราย อะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆ อันนี้อะไรคะ อ่า ขวดนะคะ ขวดแก้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปข้างล่างเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยค่ะ เอ่อ จะต้องใช้มีทรายนะคะ เป็นส่วนผสมด้วยนะคะ เด็กๆ อ่า มีทรายในส่วนผสมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ คุณครูมีคำถามท้ายบทเรียนนะคะ มีคำถามท้าย อะไรเอ่ยที่อาศัยอยู่ใต้ดิน เด็กๆลองดูภาพสิคะ เลขหนึ่ง ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง อะไรเอ่ยที่อาศัยอยู่ใต้ดิน ระหว่างหนึ่ง งู กับภาพที่สอง ภาพอะไรคะเนี่ย นก อ่า ให้เวลาคิด หมดเวลาค่ะ เด็กๆ เด็กๆคิดว่าอะไรคะ งูนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดิน เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอาไปสามดาว จบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ